ภัยใกล้ตัว เผยรสนิยมชายแท้ชอบเปิดซิงเหล่าสาวหล่อ ย้ำอย่าไว้ใจใครง่ายๆ คู่รักเน็ตไอดอลชื่อดังสายทอมดี้ อย่างน้องหยกปิยพัฒน์ ฐิติอนันต์กิจและน้องน้ำพัชลิตา ฐิติอนันต์กิจร่วมงานถ่ายแฟชั่นรีวิวให้กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม C-qmin ซีคิวมินขมิ้นชันนาโน พร้อมออกมาเล่าประสบการณ์ช่วยเพื่อนทอมกำลังถูกผู้ชายรุมข่มขืนเพียงเพราะผู้ชายเลวๆ มองว่าทอมมีมดลูกก็สามารถเอาได้เช่นกันซึ่งน้องหยกทอม เน็ตไอดอลยอดติดตามหลักล้านเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ส่วนตัวมีผู้ชายเข้ามีจีบเยอะ ทั้งที่รู้ว่าเราเป็นทอมเราผ่าตัดหน้าอกออกหมดแล้ว และก็ตัดมดลูกทิ้งเหลือแค่แปลงเพศเป็นผู้ชายแต่ผู้ชายก็ไม่สนบางคนจีบจริงจัง เพียงเพราะว่าเรายังมีอวัยวะเพศหญิงอยู่เขาอยากเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอ เราก็จะบอกไปว่าเรามีแฟนแล้วและไม่ชอบผู้ชาย พยายามจะระวังตัวให้มากที่สุด จุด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 ถามว่ากลัวไหม บางครั้งก็กลัวการที่เราไปไหนมาไหนกับแฟนหากเป็นสถานที่ที่มองแล้วไม่ปลอดภัย เราก็จะไม่ไปบางทีเราสองคนถูกคุกคามทางเพศด้วยสายตาจากผู้ชายทั่วไป บางครั้งเราก็ได้ยินคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามเรา เช่นนิ้วเย็นๆหรือจะสู้เอ็นอุ่นๆของพี่ ลองของจริงไหมจ๊ะแล้วจะติดใจ เปลี่ยนทอมให้เป็นเธอแรงสุดๆก็ยังมีด่าว่าพวกวิปริตจิตวิปริตตีฉิงจะมันเหรอ ถามว่าโกรธไหมโกรธแต่เราทำเฉยไม่อยากตอบโต้เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าทำมาหากินของเราดีกว่ายังไงเราก็เป็นผู้หญิงกันทั้งคู่บางทีกฎหมายก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากการแจ้งความการนำจับบางทีมันก็ต้องสืบกันวุ่นวายมีขั้นตอนมากมายเหนื่อยนะกฎหมายไทย จุดจุดจุดส่วนเรื่องแปลงเพศเป็นผู้ชายยังไม่เคยคิดที่จะทำนะแค่ตัดหน้าอกทิ้งตัดมดลูกทิ้งตอนนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพต้องเทคฮอร์โมนเพศชายตลอดรวมถึงสุขภาพต่างๆหาอาหารเสริมดีๆครอบคลุมอย่าง C-qmin ขมิ้นชันนาโนช่วยเราได้มากการปรับสมดุลฮอร์โมนระบบหมุนเวียนเลือดระบบหายใจ รวมถึงใครที่เคยเป็นโควิดแล้วกลายเป็นลองโควิดขมิ้นชันนาโนช่วยได้จริงๆที่สำคัญทำให้ผิวสวยชะลอวัยด้านน้องน้ำดี้เล่าให้ฟังอีกว่ามีครั้งหนึ่งเพื่อนที่เป็นทอมโทรมาหากลางดึกบอกให้น้ำออกไปช่วยเขาหน่อยเขากำลังถูกข่มขืนตอนนั้นตกใจมากว่าจึงรีบออกไปช่วยคือเหตุการณ์มันคือเพื่อนๆกันหมดนี่แหละเป็นกลุ่มผู้ชายและมีทอมด้วยคือทอมไม่คิดอะไรมากคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายเหมือนผู้ชายทั่วไป จึงไปกินเหล้ากับแก๊งผู้ชายพอเมาผู้ชายก็เลวพยายามลวนลามจะข่มขืนประมาณหมาหยอกไก่จะเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอเพียงแค่มีมดลูกก็เอาได้จนเพื่อนที่เป็นทอมต้องหนีเข้าห้องน้ำแล้วโทรมาบอกให้เราไปช่วยเหลือตอนนั้นก็แต่ด่าต่อว่ากันไปว่าทำแบบนี้กับเพื่อนได้ไงก็มีการขอโทษขอโพยกันเพราะความเมาไม่ได้มีการแจ้งความแต่อย่างใด จุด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 แต่ก็มีอีกเคสหนึ่งเพื่อนเป็นทอมจู่ๆก็ตั้งท้องไอ้เราก็งงเฮ้ยมึงท้องได้ไงมันก็บอกว่ามันไปเที่ยวแล้วพลาดเพราะความเมาในวงปาร์ตี้นี่แหละตื่นมาอีกทีนอนแก้ผ้าอยู่กับผู้ชายพอท้องผู้ชายก็ไม่รับผิดชอบกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จุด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 อยากจะบอกว่าคนที่เป็นทอมดี้อยากให้ทุกคนนะวางตัวให้ดีๆโลกมันไม่ได้สวยอยากที่คิดอย่าคิดว่าสังคมมันเปิดกว้างแล้วคิดว่าทุกคนจะมองความรักของ LGBTQ เป็นเรื่องธรรมดาหรือปกติเพราะมันยังมีกลุ่มคนอีกเยอะที่มองความรักของเราเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ จุดจุดจุดเก้งกวางยังไม่เท่าไหร่นะความเสียหายไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่สำหรับทอมดี้พวกเราจะโดนผู้ชายหื่นจ้องจะกระทำล่วงละเมิดบ้างมองว่าพวกเราซิงบ้างอยากเป็นซิงทอมดี้ซึ่งมันอันตรายมากๆอยากจะฝากเตือนเพราะยังไงเราก็คือผู้หญิงมีช่องคลอดผู้ชายสมัยนี้มีรสนิยมแปลกๆชอบเปิดซิงทอมดี้มองเห็นทอมดี้เป็นเครื่องระบายทางเพศเกรด A เห็นว่าตอนนี้สุขภาพแย่ๆเป็นอะไร เรื่องระบบหายใจเลยหลังจากที่เราสองคนติดโควิดพอรักษาหายเราทั้งคู่กลายเป็นลองโควิดหายใจไม่เต็มปอดนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีจนได้ทานซีคิวมินซีคิวมินของนักวิจัยบิวออนจิราบรรทูลจินดาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผลงานวิจัยสุดยอดระดับโลกเป็นขมิ้นชันนาโนซึ่งต้องบอกว่ารักษาได้หลายโรคมากตอนนี้หายใจเต็มปอดแล้วร่างกายกลับมาแข็งแรงขนาดทำงานดึกตื่นเช้ายังไหวที่สำคัญผิวขาวขึ้นหน้าตาสดใสไม่หมองคล้ำระบบความดันระบบหายใจทุกอย่างดีขึ้น